วันนี้เราจะเอาหุ่นยนต์ลงน้ำกันค่ะ เป็นหุ่นยนต์สำหรับสระว่ายน้ำนะคะ รุ่น Sphere LED ค่ะ น้องเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดสระอัตโนมัติค่ะสำหรับหุ่นยนต์รุ่นนี้นะคะ
ค่ะ
เหมาะกับสระว่ายน้ำทุกขนาดและทุกประเภทเลยค่ะ ใช้งานง่ายมากค่ะ ซึ่งจะช่วยให้การทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ
ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มเปิดนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะ เราสามารถกำหนดรอบทำความสะอาดของเครื่องได้ค่ะ สามารถตั้งค่าการทำงานได้สูงสุดถึง 7 วันเลยค่ะหุ่นยนต์ลงไปในสระว่ายน้ำแล้วนะคะ
เมื่อหุ่น
น้องก็จะทำการดูดตะกอนที่อยู่ใต้พื้นผิวสระค่ะ ไม่ว่าจุดไหนที่ทำความสะอาดยากนะคะ หุ่นยนต์ของเราก็ทำความสะอาดให้หมดจดเลยค่ะ และตัวหุ่นยนต์ของเราค่ะ
และ
สามารถปีนผนังของสระว่ายน้ำได้อีกด้วยนะคะ ต่อให้พื้นผิวยากแค่ไหนค่ะ หุ่นยนต์ของเราก็ทำความสะอาดได้หมดจดค่ะ ซึ่งวิธีการถอดล้างทำความสะอาดนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เราเปิดฝาข้างบนออกนะคะ เราก็จะเจอกับแผ่นผ้าค่ะ และนี่ค่ะสิ่งที่หุ่นยนต์ของเราดูดขึ้นมาจากใต้สระนะคะ ก็จะเป็นเศษต่างๆเลยค่ะ วิธีการล้างทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ใช้น้ำฉีดล้างแบบนี้ค่ะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำหุ่นยนต์ของเราไปตากให้แห้งค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นค่ะสำหรับการทำความสะอาดสระว่ายน้ำค่ะ เรียกได้ว่าหุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะคะ ตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะคะ หากสนใจค่ะติดต่อได้ที่ J5 SWIMMINGPOOL